โครงการขับเคลื่อนการเกษตรระดับหมู่บ้านสู่การผลิตสินค้าเกษตรมูลค่าสูง บ้านหลักศิลาหมู่ 13 ตำบลหนองแวง อำเภอบ้านใหม่ไชยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์ มีพื้นที่กว่า 2,652 ไร่ เป็นครัวเรือนเกษตรกร 131 ครัวเรือน สินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ ข้าว พืชผัก การทำปศุสัตว์และประมง ซึ่งจากการทำเวทีประชาคมและจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรของหมู่บ้าน พบว่าปัญหาและความต้องการของเกษตรกรคือ การเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการน้ำในแปลง การลดต้นทุนการผลิต และการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยในเชิงพาณิชย์ โดยกลุ่มมีการวางแผนการผลิตพืชตามความต้องการของตลาดที่หลากหลาย มีการเก็บเกี่ยวและรวบรวมผลผลิตของกลุ่ม เพื่อจัดส่งให้กับตลาดปลายทาง โดยจัดเก็บและรวบรวมในห้องเย็นสำหรับเก็บพืชผักเพื่อรอจำหน่าย นอกจากนี้ยังได้รับการรับรองมาตรฐานอินทรีย์ Organic Thailand และยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศเกษตร และได้จัดทำแผนธุรกิจโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตและการตลาดสินค้าเกษตร คณะยอด ซึ่งมีต้นทุนการผลิตอยู่ที่ 8,720 บาทต่อไร่ มีรายได้ 26,880 บาทต่อไร่ ทำให้มีกำไรถึง 90,800 บาทต่อไร่ต่อปี ซึ่งคิดเป็นรายได้ทั้งหมด 134,400 บาทต่อไร่ต่อปี จึงควรส่งเสริมให้เกษตรกรมีอาชีพและรายได้ที่เพิ่มขึ้น เป็นหมู่บ้านที่เข้มแข็งและพึ่งพาตนเองได้